Hi everyone, my name is Tarulak Samrit. You can call me Teacher Pom. Now I'm teaching Sulao Pakhomri School, Nonthaburi Primary Educational Service Area Office 2 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูจรุนรักษ์สำริดนะคะ หรือเรียกว่าครูป้อมก็ได้นะคะ คุณครูทำงานอยู่ที่โรงเรียนสุเหร่าประคองบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ
Hi everyone, today we learn about Cyber World. The topic is Computer component. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่อง Cyber World นะคะ ในหัวข้อองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าทุกคนเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์บ่อยแค่ไหน ประโยคภาษาอังกฤษถามว่า How often do you use a computer? How often do you use a computer? เวลาตอบนะคะ I often use a computer คำตอบก็คือ แล้วแต่แต่ละคนเลย twice a week สัปดาห์ละ2ครั้ง every Sunday ทุกๆวันอาทิตย์ after lunch หลังรับประทานอาหารนะคะเดี๋ยวเรามาทวนคำถามและคำตอบอีกครั้งนะคะ How often do you use a computer? I often use a computer after lunch. อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะคะ อันแรกเลย monitor Monitor is the monitor works with a video card located inside the computer case to display image and text on the screen นะคะ อันนี้คือหน้าจอนะคะ เราสามารถที่จะเข้าถึงการทำงานในคอมพิวเตอร์เนี่ย โดยการผ่านหน้าจอนี้นะคะ Computer case Computer case in the metal and plastic box that contain the main components of the computer นะคะกล่องอันนี้นะคะจะประกอบด้วยโลหะหรือพลาสติกนะคะ มันทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ โดยข้างในของมันเนี่ยนะคะ มีส่วนประกอบต่างๆมากมายเลยนะคะ เรามาดูต่อไปเลยค่ะ Keyboard Keyboard The keyboard is one of the main ways to communicate with a computer นะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้ โดยที่เราทำไมคะ พิมพ์ข้อความหรือข้อมูลลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ mouse mouse. The mouse is another important tool for communicating with computer. เมาส์ตัวนี้นะคะ มีส่วนสำคัญเลยที่เราจะสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะคะ Mainboard or motherboard is an important computer component because it's what everything else connect to นะคะ ตัวนี้ตัว mainboard นะคะ คือส่วนประกอบหลักเลย ที่จะทำให้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเชื่อมต่อกันได้นะคะ ต่อไปนะคะ RAM Random Access Memory. RAM is temporary memory. If the machine loses power, the Word document will lose when the power go out if you didn't save it นะคะ ตัว RAM ตัวนี้เป็นข้อมูลชั่วคราวนะคะ มันทำให้เครื่องเนี่ยทำงาน แต่ว่าถ้าเครื่องดับเนี่ย ข้อมูลมันก็จะหายไปถ้าเราไม่ได้เซฟมันไว้นะคะะต่อไปนะคะ Hard disk drive. Hard disk drive. It place to store data permanently. These drives are slow and are starting to be replaced by the faster solid state drives นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะคะ มันการทำงานของฮาร์ดดิสก์เนี่ย คือมันใช้บรรจุข้อมูลหรือเก็บข้อมูลนะคะ แต่มันจะทำงานช้านิดหนึ่งนะคะ ซึ่งในสมัยใหม่มันก็เปลี่ยนวิธีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ เล่นเกมนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยถามเพื่อนสมาชิกของเรานะคะ จะถามในห้องหรือถามในกลุ่ม หรือถามเป็นรายบุคคลก็ได้ โดยใช้ประโยคคำถามที่ว่า Have you got? Have you got? นะคะอ่ะ อันนี้ดูตัวอย่างนะคะ Have you got a mouse? Have you got a mouse? ถ้าเพื่อนคนนั้นมีเมาส์เขาก็ต้องตอบว่า Yes, I have got a mouse. แต่ถ้าเพื่อนคนนั้นบอกไม่มีนะคะ ก็บอกว่า No, I have not. No, I have not นะคะ เรามาทวนประโยคคำถามและคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ Have you got a mouse? Have you got a mouse? Yes, I have got a mouse. No, I have not. หลังจากที่เราถามเพื่อนๆแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในใบงานนี้เลยนะคะ ว่าเพื่อนชื่ออะไร มีองค์ประกอบคอมพิวเตอร์ส่วนไหนบ้าง เสร็จแล้วมาเอามาเขียนเป็นประโยคนะคะ ว่าเพื่อนเรามีอะไร เพื่อนเรามีอะไรนะคะ ตามสมาชิกตามใบงานเลยนะคะ ทีนี้ การบ้านล่ะค่ะ การบ้านนะคะคือให้นักเรียนนะคะ หาคำศัพท์นะคะ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับ Computer component นะคะ ตัวนี้องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วให้ส่งคุณครูผู้สอนได้เลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราจบเรื่อง Computer component เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนก่อนสอบด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย